สวัสดีครับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับวันนี้เรามาอะไรกันนะอ่าเจนชัยวันนี้เรามา
วันนี้ก็จะพาหมู่เอ๋
ใช่
สถานที่ที่หมู่เอ๋เนี่ยยังไม่เคยมานะ
อ่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นน้ำตกกลางป่าลึกเลยนะเพราะแต่ก่อนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยจะมาอาศัยน้ำที่นี่มั่งเพราะว่าในฤดูแล้ง
ใช่ ใช่ก็คือเราเห็นเราเห็นท่อน้ำใช่ไหม
ใช่บางทีก็เห็นมั่งมันอาจจะไม่ไกลๆหรอกเพราะว่าเดินข้างบนมันจะเป็นคล้ายๆกับอ่าผาเก็บน้ำ
ใช่ อ่างเก็บน้ำใช่ไหม
ใช่มันเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านมากๆเลยช่วงฤดูแล้งนะเราก็เลยพามาดูท่านผู้ชมต้นน้ำเลยนะ
ใช่ก็คือ ใช่ต้นน้ำนะคือ
ใช่ไหลลงมาสวยงามมาก
คือเป็นต้นน้ำที่หล่อเลี้ยงเอ่อชาวบ้านนะทุกคนก็หลายร้อยชีวิตนะ
ในฤดูแล้งนะใช่หลายๆชีวิตด้วยพี่
ตอนนี้เราจะมาตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้นะเจนชัยนะ
ใช่เนี่ยบรรยากาศดีมากใช่ครับพี่พี่
นี่บรรยากาศ ดีมากนะโอเค ก่อนที่จะไปชมคลิปก็คนละขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ก็ขึ้น น้ำตกบ่อหวีนะครับทุกคนชั้นเก้า บ่อหวีที่รักนะครับนี่ทางเส้นนี้เลย ทางที่เขาขี่รถวิบากนะทุกคน เราต้องหาที่เหมาะๆตั้งแคมป์นะเจนชัยนะ
ตั้งแคมป์ ใช่
เราไม่คิดว่าเราจะขึ้นมาได้ขนาดนี้นะ โอ้เจนชัยได้สุดจริง
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ
ไปกันต่อ
พามูเอมาลำบากอีกวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันในป่านะ
ใช่ ใช่ ตอนนี้เราได้ก็ได้ รองเท้าเก็บได้จะไปก่อไฟ
อ๋อ
เราต้องก่อให้ติด
ใช่
เพราะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะเจนชัย
ไปเดี๋ยวเราวันนี้จะพาท่านผู้ชมดูบรรยากาศอีกครั้งนะ
ตอนนี้เราก็ เดินมาได้ ครึ่งทางแล้วทุกคน ตอนนี้ผมก็เริ่มเหนื่อยแล้ว ธรรมชาติสวยมาก น้ำตกบ่อหวีนะครับทุกคน หินอะไรเป็นแท่งแบบนี้วะเจนชัย นี่มันเป็นเพชรนี่ว่า
เฮ้ยมาได้ไง
ไม่รู้ เนี่ย เฮ้ยมันไม่ได้แท่งแบบนี้นะเจนชัยน่าจะมีค่านะ
เฮ้ย เฮ้ยมันสวยจังวะ
สวยๆนี่เจอตรงนี้
จาเจอตรงไหน เฮ้ยตาไม่เข้าไวเลย
เฮ้ยน่าจะมีค่านะมันเป็นเหลี่ยมเลยนะเอ้ย
มันเหมือนฟันหันออกมาเหรอ
ไม่รู้
มันคืออะไรไม่รู้
มันเป็นเหลี่ยมเลยทุกคนผมเก็บได้นะ
จะไปกัดเจ็บฟัน แข็งนะเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นมันเป็นแบบแหลมๆเหมือนเขาเหมือนเขาทำขึ้นมานะ
ใช่ อาจจะเป็นของเล่นปะ
นี่ของเล่นไม่ได้เป็น มันมาล่วงกลางป่าขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
ดูดิทุกคนเป็นเหลี่ยมเลย
ล้วงกำป่าหาเห็ดก็ไม่เจอเห็ดด้วย เก็บไว้ก่อนจ้ะ
ป่ะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราเดินกันต่อนะทุกคน คือตอนนี้เขาเรียกดอกกระเจียวนะทุกคนกระเจียวขาวคืออร่อยมากนะ เนี่ยเจนชัยเขากินกับไอ้น้ำพริก
กินได้ใช่ไหม
ใช่ คือกินกับปลาร้าสับอ่ะกินกับปลาร้าสับลวกกินอร่อยอย่างนี้เลย
อืมหอม อืมหอมนะ
ใช่
ก็ไป
ดอกกระเจียว ตอนนี้เราก็ ถึงน้ำตกแล้วทุกคน สวยมาก
สวย
โอ้ยน่าเล่นเลยนะ เล่นนะบ่า โอ้โหน้ำเยอะเลยอ่ะ เย็น น้ำเยอะเลยทุกคน น้ำตกแล้วทุกคนเนี่ย โอ้ ลื่น โอ้ไปนู่นเลย สวยมากครับทุกคน ตอนนี้เรามาชมบรรยากาศธรรมชาตินะทุกคน สวยมาก ฮะ นี่มันเผยต่อ เดินไปดูตรงนู้นป่ะเดินไปดูตรงนู้นป่ะ ยันใช้งู ยันใช้งู งูเขียว งูเขียวนู่นน่ะ
ได้
จับเป็นไงจ้าจับป่ะ ก็จับป่ะ มันกัดไหม เฮ้ยงูเขียวหางไหมเลยนี่ว่ะเจนชัยดู
อ๋อ
ใช่ดูหางมันดำๆอ่ะ
ห่างไม้นั่นน่ะ
ใช่นะเห็นไหมดำๆอ่ะเห็นไหม
โอ้ยหัวมันหัวมันแหลมมากนะ
เนี่ยงูเขียวหางไหมคือเป็นสัตว์ที่มีพิษไงงูเขียว
พิษแรงปะ
ฮะ
พิษแรงไหม
แรงแรงแรง ดูหางไหมนะทุกคนดูนู่นเห็นไหม ดูดีๆนะ แต่เรา ไม่กล้าไปยุ่งกับเขานะทุกคน
สวยนะ
ทำไมมันอยู่แบบนี้มันรอจับสัตว์นี่หว่า
ใช่เราจับสัตว์อยู่
ใช่มันจะเอ่ออยู่เหมือนไงอยู่ตามต้นเขียวๆพอดี
ใช่
เหมือนเขา
ฉลาดนะ
มันเขาแอบอ่ะ
มันฉลาดของมันนะ
ใช่ ใช่น้ำใส
เนี่ย ใส่มาก
เฮ้ยมองเห็นทรายเลยอ่ะ
<laughs> หมอเห็นใส่ไหมดีป่ะ
ใช่
ก็ชาวบ้านที่เนี่ยเขาอาจจะเอาน้ำจากที่นี่ด้วยนะ
ใช่
บรรยากาศดีเยี่ยมเลย
น่ากลัวนะ แต่ว่าน้ำตก น้ำตกของแท้นะที่ทำนะ ก็ ร้านหนาวไหมเนี่ยฮะหนาวไหมเนี่ยหนาว ไม่มี เราหาที่ต้มกาแฟตรงนู้นเลย ตอนนี้เราก็ ฮะ อะไรนะ ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกบ่อหมีนะทุกคน ดูบรรยากาศสวยมากครับ คือชาวบ้านก็เอาน้ำจากตรงนี้นะเอาไปใช้นะครับทุกคน บรรยากาศเย็นน้ำเย็นมากครับทุกคน
แล้วก็จะ ของแท้ ระดับอาจารย์ละ
ที่ว่าติดป่ะ
ติด
ตอนนี้ยุงเยอะมากเลยนะ
เออ
ลวดเหมือนแต่ชาวบ้านเขาอันนี้ไว้ในป่าไง
อืม
เป็นลวดนะ
เอาทำอะไรอาจารย์นะ
เราก็ เราก็จะเอาไปแขวนกับหม้อข้าวแล้วก็นี่ไง
อืม
เนี่ยไม้ตัวนี้มันยื่นมาพอดีไง
โอ้นี่เหรอ
ใช่
อ๋อได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เนี่ยทุกคนพอดีว่าเก็บลวดได้พอดีนะ พอดีกิ่งไม้ตัวนั้นมันมันมาพอดี
อืมนี่ไงใช่ไหม
มันมาพอดีอ่าเราก็จะแขวนไว้แบบนี้เลย เราก็จะแขวนนะทุกคน เราใช้ประโยชน์จาก จากตรงนี้ไง มันก็จะได้อยู่แล้วทุกคน
อืม
มันโดดมาพอดีไงเมื่อกี้เห็นมาดึงมาเลยดึงมานิดหน่อย
โอ้ไอเดียดีนะเนี่ย
ใช่เวลามันปักเสาไม่ได้ไง
ใช่ใช่
มันปักเสาไม่ได้แล้วมันเป็นต้นหินด้วยไง
อืม
แล้วก็ ใช้ตัวนี้แบบแฝงมาเลย
อืม
นะ ก็คือเราต้องแบบคิด คิดให้เร็วนะทุกคนพยายามประเมินว่าอันไหนมันใช้ได้แล้วก็อันไหนที่มันใช้ประโยชน์ได้แล้วก็เอามาใช้
ใช่
ไม่ใช่ว่าเราจะหาก้อนหิน ก้อนหินตรงนี้ก็สามารถตั้งได้แต่ผมไม่ตั้งไง เห็นกิ่งไม้ตัวนี้มันโดดมาพอดีดึงมานิดหน่อยก็คือสามารถใช้ได้แล้วก็ลวดนี้เราก็เก็บเอา
ใช่ สุดยอด
มันขึ้นอยู่กับความคิดเรานะ
ครับ
หมู่เอ๋ชอบแบบนี้นะหมู่เอ๋ชอบแบบความคิดสร้างสรรค์นะ สุดยอด
สุดยอด
คือเราเราให้ไม้มันแห้งไงเอาขางไว้เนี่ย คือให้มันไล่ไล่ไล่ความชื้นออก ได้ แล้วมันก็ค่อยๆไหม้ขึ้นไปให้มันไล่ความชื้น เราจะปลาเอาปลายไหมปลายมันจะบางกว่านะแล้วมันก็จะต้มต้มน้ำร้อนเร็ว
ใช่ใช่ อ๋อ
ยอด หวานเจี๊ยบ
อันนี้จะทำอะไรครับ
จะทำที่ต้มน้ำนะครับทุกคนต้มไว้ต้มกาแฟ
อ๋อ โอ้สุดยอด
แล้วก็ทำ ที่ใส่ข้าวกินแล้วก็แก้วกาแฟ
อืมสุดยอดแก้วกาแฟน้ำหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวไปแล้วอันนึง นี่เราทำที่ฟิตติ้งนะทุกคน
อืม
ตัวอย่าง
นี่
อ๋อตัวอย่างเรา
หวานเจี๊ยบ
แล้วก็กินประมาณนี้นะ
คุณนี่กินเยอะไม่ได้
กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวง่วงนอนเดี๋ยวได้นอนที่นี่อีก
เดี๋ยวอิ่ม
<laughs> เดี๋ยวได้นอนตรงนี้อีก ด้วย
<laughs> กินเยอะไม่ได้นะ
ใช่เดี๋ยวอิ่ม
เดี๋ยวอิ่ม
เดี๋ยวง่วงนอนเดี๋ยวลงจากเขาไม่ได้
ทำงานก็ลำบากเลยนะ
ใช่ เราก็กินเพื่ออยู่นะทุกคนก็ประมาณ
ใช่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะ
เดี๋ยวรอให้มันมีอันนี้ก่อน
ที่ไฟ
ให้มีถ่านก่อนนะ
โอเค
ก็จริงนะเพราะว่าเราเท เทน้ำเราตัด เดี๋ยวกันเดี๋ยว ได้เลยจ้ะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วทุกคน ตกมาแล้ว ดูว่าเราจะกินข้าวอร่อยเปล่า ดูกับข้าวเรา โอ้ย
เข้าเข้าดูก็มาจ้ะ
กินข้าวดีกว่าปะ ข้าวหอมมาก ข้าว น้ำกาแฟเราเริ่มแล้ว
อร่อยแล้ว
อืม
อ๋อ
นี่มา
บรรยากาศดีนะ พอฝนเนี่ยตกไม่หยุดเลย
ไอ้เรื่องตัวเข้ากาแฟดิ เข้ากาแฟเสียรสชาติไปนะนี่
เดี๋ยวรสชาติเลย กาแฟฝน
เออ
เปียกทั้งคนเลยนะ เปียกหมดเลย
ไม่ได้ลงน้ำมันที่นะ
บรรยากาศก็จะดีๆนะนะ ตอนแม่งตอนนี้ตำนานจริงๆ ตอนใหญ่มาก
วันนี้เราก็มาเที่ยวธรรมชาตินะเป็นใจนะ
หวานเจี๊ยบ หนาวเจี๊ยบหนาว เออมันจะได้ยินเสียงน้ำตลอดนะ
น้ำเสียงดัง อันนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วก็เก็บของกลับใช่ป่ะ ตอนนี้เราก็มา
แล้วก็ระวังรถเราด้วย
เออ
ใช่กลางป่าอย่างเงี้ยอันตราย
รู้ว่ารถที่ไปแล้วก่อนที่
ไม่หรอก งั้นเรารีบกินดีกว่า ก็ที่มึงง่ายจังนะ กินน้ำ
เราก็จะได้เดินทางกลับแล้วทุกคน
เราไม่เป็นคนที่บ้านนะครับ
ไม่ตกครับ เราจะ เดินทางกลับแล้วทุกคนก็
อืม
อันนั้นงู
เราต้องระวังมากๆเลย
ยังไม่ไปอีก มีเกี่ยวหางไหมนะใช่ มีเกี่ยวหางไหมนั่นนะ ของแท้เลยนะเจียนชัย
จะของร้อนใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูน้ำตกตรงนี้ก่อนไป ก่อนที่เราจะกลับแล้วก็พาทุกคนมาดูน้ำตกก่อนนะทุกคน ตอนนี้ผมก็เก็บของเรียบร้อยแล้ว
เนี่ย พี่ เดี๋ยวเราจะที่น้ำพักก่อนนะครับ
นี่น้ำตกสวยมากนะทุกคนนี่
สวยนะ
สวยมากเลย
สวยมาก
วันนี้เรามากับเจนชัยนะวันนี้นะ
ใช่
นี่สุดยอดมาก
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีมากตอนนี้เราก็กลับแล้วฝนเราก็ต้องเก็บโทรศัพท์นะเพราะว่าฝนตกแล้วโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามหรือประเทศด้วยครับขอบคุณมากครับ